สวัสดีครับ ก็จะมาเจอนะฮะโปรโมชั่นดีๆของทาง TrueMoney Wallet อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าจัดเต็มความสนุกเต็มสปีดรับฟรีเน็ตเต็มสปีดสูงสุด สาม กิกสูงสุดนาน สามสิบ วันนะฮะ เมื่อซื้อแพ็กเกจไม่อั้นไม่ลดสปีดนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าพร้อมรับเงินคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ TrueMoney Wallet นะฮะ ที่เดียวเท่านั้น ก็โปรนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หกสี่ นะฮะ ก็ตรงนี้นะครับ ก็เขาจะบอกเลยนะว่าเน็ตนะครับ ระหว่างเนี้ยรับฟรีแพ็กเกจเนี่ยตามเงื่อนไขที่กำหนดเขาก็เลยบอกว่าเน็ตเต็มสปีดปริมาณ ห้าร้อย เมกนะฮะ อายุใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เน็ตเต็มสปีดปริมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมกนะครับ อายุใช้งาน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะฮะ ก็ลดหลั่นกันไป ทีเนี้ยเขาจะมีการผูกอะฮะแพ็กเกจที่ร่วมรายการไว้ฮะ ก็คือเป็นแพ็กเกจเสริมที่ร่วมรายการ อย่างเช่น ห้าร้อยสิบสอง K เอ่อ เค บี นะฮะ เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด ใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือเน็ต หนึ่ง วันนะฮะ เขาจะแถมเน็ตเต็มสปีดให้เลย ห้าร้อย เมกนะครับ ใช้งาน หนึ่ง วันนะฮะ ส่วนเน็ตเนี่ย หนึ่ง เมกนะฮะ ต่อมาก็คือใช้ความเร็ว หนึ่ง เมกนะฮะ ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เช่นกันฮะ เขาบอกเน็ตแถมเน็ตเต็มสปีดเหมือนกันนะฮะ ห้าร้อย เมกฮะ ใช้งานได้ หนึ่ง วัน เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ล่างๆหน่อย ตรงนี้เขาจะบอกเลยว่า เน็ตความเร็วนะฮะ หก เมก ไม่อั้นนะฮะ ไม่ลดสปีด ใช้งาน สามสิบ วันนะครับ ก็อันนี้เขาจะให้เลยเน็ตเต็มสปีดนะฮะ สาม กิก ใช้งานนะฮะ ได้ สามสิบ วันด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะฮะ ดีๆ โดนๆนะฮะ ของทาง TrueMoney นะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เพิ่มเติมนิดนึง จะต้องใช้งานผ่านแอปเขานะฮะ คือ TrueMoney Wallet นะครับ ก็ถ้ายังไงนะฮะ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ